สวัสดีค่ะ พบกับ SonyaVariety ค่ะ มาอัปเดตกันเรื่องของวัคซีนโควิด-19 สำหรับชาวนนทบุรีนะคะ นนท์อาเซียน จัดฉีดวัคซีนสำหรับชาวพม่า ลาว และกัมพูชา ที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป เฉพาะผู้ที่ทำงานในจังหวัดนนทบุรีเท่านั้นนะคะ วัคซีนซิโนแวคบวกแอสตราเซเนกาเปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 13-16 กันยายน 2564 ก่อนเวลา 20 นาฬิกาที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้นะคะ ฉีดวัคซีนที่อาคารสำนักงานตลาดกลางบางใหญ่ซิตี้ วันที่ 20 21 และ 22 กันยายน 2564 เป็นการลงทะเบียนแบบเลือกวันนัดและสนามฉีดแล้วนะคะ ถือเป็นการยืนยันนัดแล้ว ไม่มีการแจ้ง SMS นะคะ ดังนั้นเมื่อลงทะเบียนสำเร็จในใบนัด จะแสดงวันและเวลานัดหมายชัดเจน ขอให้ไปตามวันเวลานัดหมาย เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการ Social Distancing นะคะ SonyaVariety ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ SonyaVariety และรับฟังข่าวสารในช่วงต่อๆไปด้วยค่ะ ขอทุกท่านปลอดภัยและโชคดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ